สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปพี่น้องพาเฮงนะคะ ถูกผิดยังไงก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ดูอย่างมีสตินะคะ อ่า แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่น้องพาเฮงนะคะ ทีนี้เราก็มาดูย้อนหลังนะคะ ลาวพัฒนาของวันพฤหัสที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะ ผลออกก็คือ หก ตัวนะคะ ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด นะคะ ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด นะคะ สำหรับที่ไทยเราจะยึด สี่ ตัวใช่ไหมคะ ก็คือบนก็คือ หก เจ็ด แปด ล่าง เจ็ด หก นะคะ ถ้าต่างประเทศบางเจ้านะคะ ไม่แน่ใจว่าหลายๆเจ้าอื่นจะเป็นยังไงนะคะ บางเจ้าเขาก็จะยึดเขาจะยึดสองตัวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้า ตัวหรือ หก ตัวก็จะยึด สอง ตัวหน้า ก็เท่ากับว่า ที่ต่างประเทศจะเป็นล่าง ห้า สี่ นะคะ ล่างจะเป็น ห้า สี่ บนก็คือ หก เจ็ด แปด นะ ทีนี้พี่น้องให้ไม่มีนะคะ จับพลาดไปต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยที่งวดนี้ที่งวดวันพฤหัสจับพลาดไปนะคะ พี่น้องไปเน้น สองนะคะ สองกับสามเลยนะ เน้นหลักต่ำเลย แต่ว่าไปออกหลักสูง แต่จริงๆพี่น้องก็พลาดนะคะ ในชุดมันมีนะคะ ในชุดมี แต่พี่น้องไปเน้นหลักสองกับสามแทนนะคะ นี่ นะ นี่ค่ะ ในชุดมันจะมี สี่ สอง สอง เจ็ด หก เก้า นะคะ แต่เวลาพี่น้องจับคู่เนี่ย พี่น้องก็จะ จับเผื่อด้วย คือขึ้นลงหนึ่งแต้มนะคะ คือขึ้นลงหนึ่งแต้มนะ อย่างเงี้ย เห็นไหมพี่น้องจับนี่ สอง สอง อ่ะ สอง สอง นะคะ สอง สาม ก็คือบวก บวกไปหนึ่ง อ่ะ สอง สาม เผื่อไว้นะคะ อ่ะ สอง สี่ นี่ค่ะ สอง สี่ นะ ทีนี้ก็หนึ่ง สาม อ่ะ หนึ่ง สาม นี่ค่ะ ก็จับเผื่อ หนึ่ง แปด นะคะ นี่ หนึ่ง กับแปด นะคะ อ่าจะเป็นแบบนี้นะคะที่พี่น้องจับนะจะเป็นประมาณนี้แต่ทีเนี้ยตอนที่ทำอ่ะตอนที่ทำจับนะคะเจ็ดหกเจ็ดสี่นะเจ็ดหกเจ็ดสี่แต่ว่าไม่ได้จับแปดเลยนะคะจับเก้า เก้าห้า เก้าสามแทนนะคะแต่ทีเนี้ย แต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคือครั้งแรก ตอนแรกว่าจะลงคลิปตัวนี้นะคะแต่เปลี่ยนใจสุดท้าย มาทำชุดที่สองว่าจะลงตัวนี้ก็เลือกเอานะคะเลือกเลือกไปเลือกมาตัดเจ็ดหกออกนะคะตัดเจ็ดหกออก นี่ ก็เลยมาลงคลิปตัวนี้แทนนะคะก็พลาดไปทั้งทั้งที่ส่วนหกเจ็ดแปดนะคะนี่อันเนี้ยไม่ได้จับเลย นะคะคือไม่ได้เน้นหลักสูงคือไม่มองเลยหลักสูงมองหลักต่ำอย่างเดียวเลยนะคะมองหลักต่ำอย่างเดียวเลยพี่น้อง นะแต่วันนี้ของวันจันทร์นะคะ พยายามจะไม่ให้พลาดนะคะพยายามจะจับให้แม่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะของวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์นะ อ่ะ นี่ค่ะ สำหรับ ของวันที่แปดกุมภาพันธ์ นะคะวันจันทร์นะคะพี่น้องจับให้ก็มีอ่า สองห้า สี่ห้า หกห้านะคะเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะแปดเจ็ด แปดห้า แปดหก สามสอง สามหนึ่ง สองศูนย์แล้วก็สองเก้านะคะ ส่วนสี่ตัวพี่น้องจับให้หกห้าสามสอง หนึ่งสามสองเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสาม แปดเจ็ดห้าสี่ สามหนึ่งสองศูนย์แล้วก็หกสี่แปดห้านะคะส่วนสามตัวก็ตัดได้นะคะตัดออกได้คือห้าสามสอง สามสองเก้า ศูนย์สามหนึ่ง สี่แปดห้า หนึ่งสองศูนย์แล้วก็เจ็ดห้าสี่นะคะตัดออกได้หรือจะลองหมุนเองก็ได้นะคะหมุนเองก็ได้หรือจะลองหมุนในนี้ก็ได้นะคะ ลองหมุนในนี้ดูนะ พี่น้องก็หวังว่าจะไม่จับพลาดอีกนะคะส่วนชุดที่มันได้ของงวดนี้ก็มีอะไรอ่ะอ้าวใบนั้นหายไปไหน นะคะรู้สึกจะมีสี่เจ็ดห้าห้า อ่าสี่เจ็ดห้าห้าแล้วก็ อะไรอ่ะสองศูนย์นะคะสี่เจ็ดห้าห้าสองศูนย์อ่าใช่ค่ะ และทีนี้พี่น้องก็จับเผื่อนี่ค่ะ จับ ไม่แน่ใจว่าจะจับพลาดไหมนะคะถ้ายังไงก็ อ่าต้อง พยายามแล้วนะคะพยายามพี่น้อง อ่า จับแบบว่าขึ้นลงนะคะดักขึ้นดักลงแล้วนะคะดักขึ้นดักลงแล้ว คาดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะขอให้มานะคะขอให้มาเฮงๆปังๆเด้งๆบนล่างเลยนะคะถ้ายังไงก็ลองอดูนะคะลองติดลองดูนะ คิดว่า วันจันทร์นี้คงไม่พลาดค่ะวันจันทร์คงไม่พลาด พี่น้องดักเลยบนล่างดักหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งเลยค่ะ นะ นี่อันนี้ทั้งสูงทั้งต่ำทั้งกลางเลยนะคะดักเลยค่ะทั้งต่ำทั้ง กลางแล้วก็สูงนะคะดักเลย นะ คิดว่าคงจะ ปังๆกันนะคะ ถ้ายังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยท่านไหนที่กดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็ดูคลิปของพี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะท่านไหนที่เข้ามาใหม่ ยังไม่ติดตามก็ฝากด้วยนะคะฝากพี่น้องพาเฮงด้วยมาอยู่ด้วยกันเราจะได้เฮงๆนะคะยังไงวันจันทร์ลาวพัฒนาก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ ถูกนะคะ เด้งบนเด้งล่างเลยนะคะและเรามาลุ้นกันนะวันลาวพัฒนาวันจันทร์ที่แปดกุมภาพันธ์ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กับพี่น้องพาเฮงขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ